ชาติกำเนิดในอดีตชาติของคนที่เกิดทั้ง 7 วันนะครับ คลิปนี้นี่เป็นคลิปที่จะทำนายว่าชาติกำเนิดของทุกท่านที่เกิดทั้ง 7 วันนี้นะครับ ท่านได้เกิดมาเป็นอะไรอยู่ในภพภูมิใด จากตำราโบราณนะครับ ซึ่งวันนี้กิจ confirm รวบรวมมาจากหลายๆตำราเลยทีเดียวนะครับ ทั้งตำราพรหมชาติ ทั้งเป็นตำนานชาติเวรนำมารวมกันในคลิปนี้นะครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์เลยนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ ต้องบอกว่าตามตำราได้กล่าวว่าท่านในอดีตชาติเป็นคนที่มีเชื้อสายกษัตริย์ หรือว่าเป็นผู้นำประเทศมาเกิดจากอปรโคยานทวีปครับ จะเป็นคนที่อยู่ในครุฑนามธาตุหินนะครับ คนวันอาทิตย์เป็นคนที่มีจิตใจเป็นกุศลศรัทธาชอบการคบหาสมาคม แต่มักจะอาภัพในการพึ่งญาติพี่น้อง ถึงจะมีก็เหมือนไม่มีนะครับ คนวันอาทิตย์ชอบช่วยเหลือผู้อื่น มักจะไม่รับผลตอบแทน บางทีกลับเป็นผลร้ายเสียด้วยซ้ำเข้าข่ายเหมือนทำคุณบูชาโทษ คนวันอาทิตย์เป็นคนชอบเชื่อคำพูดคนอื่น โดยไม่ทันพิจารณาให้รอบคอบ เรียกได้ว่าไว้ใจคนอื่น ไว้ใจเพื่อนเกินไป คบใครให้ใจเกินร้อย พอเกิดเรื่องเสียหายก็มักจะคิดได้ในภายหลัง คนวันอาทิตย์เป็นคนที่เปิดเผย เก็บความลับไม่อยู่ชอบเล่าเรื่องอดีต หรือเรื่องที่อาจจะไม่ดีไม่ดีของตัวเองให้คนอื่นฟังอยู่ตลอด จึงทำให้คนอื่นนั้นเอาเรื่องของคุณไปนินทา หรือเอาไปทำให้เสียหายในภายหลังตลอดเวลาเลยนะครับ เพราะนั้นคุณต้องระมัดระวังนะครับคนวันอาทิตย์มักจะรับความทุกข์ร้อนจากผู้อื่น และก็เป็นคนโกรธง่ายหายเร็วนะครับ ในชีวิตให้ระวังรอบอายุ 21 25 26 27 ปีนะครับ จะเป็นช่วงที่เคราะห์ร้ายที่สุดในชีวิตเลยนะครับ เมื่อผ่านเคราะห์ร้ายไปแล้วนะฮะก็จะไม่มีเคราะห์อะไรร้ายแรงแล้วนะครับ ต่อมาเลยนะครับ เป็นท่านที่เกิดในวันจันทร์จะเป็นคนที่มีเชื้อสายของพญานาค เป็นลูกหลานเทพทางฝั่งอินเดีย มากำเนิดจากชมพูทวีปครับ ท่านจะเป็นคนที่ชอบน้ำชอบฝันถึงงู ชอบฝันถึงพญานาค แล้วก็มักจะมีคนทักว่าเป็นคนมีองค์มีเซนส์จะรู้สึกได้เลยครับว่าตัวเองนั้นมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็อาจจะมีความผูกพันกับพญานาคด้วย อันนี้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ตามตำรานะเขาบอกว่าคนที่เกิดวันจันทร์สิทธิการิยะท่านผู้ใดเกิดในวันจันทร์ผู้นั้นตกในพยัคฆ์นามธาตุไม้นะครับ เป็นผู้มีความมานะพยายาม มีคำพูดอันเฉียบแหลมกล้าคม เพราะเหตุนี้ฮะจึงทำให้คนมักไม่ชอบ คนวันจันทร์เป็นคนโกรธง่ายหายเร็ว เป็นคนมีเพื่อนฝูงมาก เมื่ออายุได้ 15 ปีจะได้รับความเดือดร้อน เพราะเพื่อนฝูงชั้นต่ำชักจูงไป คนวันจันทร์เป็นคนหาเงินคล่อง แต่มักจะเก็บเงินไว้ไม่อยู่นะครับ อายุได้ 23 ปีจะมีลาภอันดีนะครับครั้นอายุพ้น 30 ปีแล้วจะบังเกิดเคราะห์ร้ายเร่งระวังตัวนะครับ เมื่ออายุได้ 50 ปีเศษขึ้นไปจะได้ความสมบูรณ์พูนสุข ผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้นต้องบอกว่าเป็นคนที่มีบุญมาเกิด แล้วก็พยายามทำบุญเกี่ยวกับพญานาค หรือว่าอาจจะหารูปที่มีพระปางนาคปก หรือพญานาคมาแขวนจะเสริมดวงชะตาคุณอย่างมากเลยทีเดียวครับสำหรับท่านที่เกิดในวันอังคารเป็นเชื้อสายนักรบ หรือว่าเคยเป็นนักรบที่อยู่ในสนามรบมาก่อนนะครับกำเนิดมาจากสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา ตามตำรากล่าวไว้นะครับว่าสิทธิการิยะถ้าผู้ใดเกิดในวันอังคาร ผู้นั้นตกในที่สีหนามธาตุเหล็กครับคนวันอังคารมักจะเป็นฝี ไฝปาน หรือมีขี้แมงวันตำหนิอยู่บริเวณใบหน้าครับบางคนก็จะมีรอยแผลเป็นจากการแตกคิ้วแตกบริเวณหน้าบริเวณหน้าผากอย่างเงี้ยนะครับคนที่เกิดวันอังคารครับเป็นคนที่มีจิตใจกล้าหาญประกอบไปด้วยกุศลศรัทธานะครับเป็นคนอยู่นิ่งกับที่ไม่ได้เป็นคนที่มีมิตรสหายมากแต่ทำคุณคนไม่ค่อยขึ้นเก็บทรัพย์ไว้ไม่อยู่มีเผ่าพันธุ์มีญาติพี่น้องก็พึ่งไม่ได้จะได้ดีต้องพึ่งตนเองอยู่เป็นหลักเมื่ออายุได้15และ25 ปีจะมาเกิดโรคภัยไข้เจ็บหรือปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองทะเลาะวิวาทแต่เมื่ออายุได้30กับ40 ปีจะเป็นเขตที่เคราะห์ร้ายเพราะนั้นช่วงที่ไม่ดีคือ15 25แล้วก็30กับ40จะเป็นช่วงที่เคราะห์ร้ายนะฮะจะมาเกิดความร้อนใจหาความสุขไม่ได้เลยนะฮะพ้นจากนั้นแล้วนะฮะคนวันอังคารจะได้ความสุขสมบูรณ์พูนสุขทุกประการนะครับสำหรับผู้ที่เกิดในวันพุธในอดีตชาตินั้นท่านเคยเป็นข้าบดีหรือว่าเป็นพ่อค้าที่มีอำนาจบารมีล้นเมืองล้นประเทศเลยนะครับกำเนิดมาจากสวรรค์ชั้นดิมมานรดีครับตามตำราได้กล่าวว่าสิทธิการิยะท่านผู้ใดเกิดวันพุธผู้นั้นตกในสุนัขน้ำธาตุเท่านะครับเมื่ออายุได้13 ขวบจะบังเกิดโรคภัยไข้เจ็บรบกวนหรือจะรับความทุกข์ร้อนคนเกิดในวันพุธเป็นคนหาทรัพย์สินเงินทองได้ดีแต่มักจะเก็บเงินไม่อยู่เป็นคนที่ใช้เงินเก่งหรือว่ามีคนมาช่วยใช้หรือมักจะถูกหลอกถูกลวงจากคนรักคนใกล้ตัวเรื่องเงินเรื่องทองอยู่เป็นประจำนะครับคนวันพุธเป็นคนที่มีความภาคเพียรดีเป็นคนที่มีคำพูดดีเพราะฉะนั้นครับคนที่เกิดวันพุธถ้าทำการค้าขายจะเจริญก้าวหน้ามากกว่าปกตินะครับคนวันพุธเป็นคนมีความรอบรู้ในกิจการทั้งปวงแต่เป็นคนอาภัพทำคุณกับใครไม่ขึ้นนะครับมักจะจากสถานที่เกิดเดิมไปยังที่ใหม่แล้วก็จะรับความเจริญในที่ที่ไม่ได้อยู่ในถิ่นฐานกำเนิดตัวเองคนที่เกิดวันพุธครับเป็นคนที่มีคำพูดเฉียบแหลมเผ็ดร้อนและมักจะเป็นคนที่พูดจาโดยขาดการไต่ตองครับเป็นคนที่คิดอย่างไรพูดอย่างนั้นเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะครับในท่ามกลางอายุจะรับความสุขมั่งคั่งมั่งมีเงินทองนั่นหมายถึงว่าในช่วงวัยกลางคน30 40 50 จะดีแต่ภายหลังเมื่ออายุ58 ปีนะฮะจะประสบความทุกข์ร้อนให้ระวังตัวไว้ให้ดีนะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสต้องบอกว่าในอดีตชาติของท่านนั้นเคยเป็นนักบวชเคยเป็นผู้ทรงศีลคุณจะมีลางสังหรณ์แม่นยำนะครับเป็นลูกหลานองค์เทพครูบาอาจารย์ในอดีตกำเนิดมาจากพรหมโลกนะครับตามตำราก็บอกว่าสิทธิการิยะท่านผู้ใดเกิดในวันพฤหัสบดีผู้นั้นตกในมุสิกนามธาตุน้ำครับเป็นผู้มีความรอบรู้และมีสติปัญญาสนใจในการเล่าเรียนหาความรู้อยู่ตลอดเข้าใจใช้คำพูดเป็นคนที่เรียกได้ว่าเข้าใจในการใช้ศิลปะโวหารชอบคบหากับสมณเพศชอบสนใจธรรมะสนใจเรื่องสิ่งลี้ลับและก็สนใจเรื่องเพศตรงข้ามบางทีคนวันพฤหัสภายนอกจะดูเป็นคนไว้ตัวเป็นคนที่ดูเหมือนสุภาพเรียบร้อยแต่ลับหลังนี่ก็ทะลึ่งตึงตังเอาการเลยทีเดียวนะครับเป็นคนที่คบหาผู้ใหญ่จะดีกว่าคบหาเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่จะให้ความช่วยเหลืออุปการะดีแล้วก็จะมีลาภผลเป็นอันมากนะครับแต่เป็นคนติดจะโมโหร้ายสักหน่อยนะครับเมื่ออายุย่างเข้า50 ปีเป็นเขตขายเคราะห์ที่สำคัญจะได้ความทุกข์โศกเดือดร้อนตรงนี้ต้องระมัดระวังสำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสในช่วง50อย่างมากๆเลยนะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์ชาติก่อนท่านเคยเป็นเทวดานางฟ้า จากชั้นปรนิมมิตสวัตตีมาก่อนนะครับคนวันศุกร์นั้นส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มีเสน่ห์ครับเป็นคนสวยแต่ติดจะเป็นคนที่เอาแต่ใจบางครั้งจะเป็นคนเจ้าแง่แสนงอนเป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสแต่ว่าอมทุกข์นะคล้ายๆกับว่าเวลามีเรื่องทุกข์เรื่องเครียดอะไรเราจะไม่แสดงออกให้คนอื่นเห็นนะฮะยิ้มแย้มมีความสุขตลอดเวลาเลยนะแต่กลับไปเนี่ยร้องไห้คนเดียวตลอดเลยด้วยความที่เป็นเทวดานางฟ้ามาก่อนครับจึงชอบอะไรที่สวยๆงามๆชอบคนหล่อชอบของสวยของงามบางครั้งชอบฉาบฉวยเพราะฉะนั้นบางทีซื้อของแบรนด์เนมของสวยของงามหมดเงินหมดทองไปเยอะครับและที่สำคัญนะฮะคนที่เกิดในวันศุกร์นั้นชอบติดนิสัยเวลาคุยคนอื่นชอบใช้นิ้วชี้เพราะงั้นคนอื่นจึงไม่ค่อยพอใจตรงนี้ต้องระวังนะครับตามตำราก็บอกว่าสิทธิกายะผู้ใดเกิดวันศุกร์ผู้นั้นตกในอัชนามธาตุลมเป็นผู้ที่มีจิตใจใฝ่สูงมีความทะเยอทะยานชอบสนุกสนานพูดจาโวหารคมคายปากเปาะเวลาโกรธไม่ค่อยคิดหน้าคิดหลังเข้าใจเก็บหอมรอมริบแต่เงินได้ไว้เก็บไว้ไม่ค่อยจะอยู่ครับท่านว่าในชีวิตของคนวันศุกร์จะต้องผ่านทุกเข็ญ2ครั้งนะครับพ้นจากนั้นแล้วก็จะดีตลอดไปเลยนะครับนี่คือวาสนาคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์อดีตชาติของท่านเป็นเจ้าพญามาจุติหรือมีเชื้อสายลูกหลานท้าวจตุโลกบาลทั้ง4กำเนิดจากอุตรกุรุทวีปนะครับด้วยความที่เคยเป็นเจ้าพญาครับจึงมักจะเป็นคนที่บางทีโมโหง่ายเป็นคนโกรธง่ายหายเร็วเป็นคนอารมณ์ร้อนแล้วก็เป็นคนที่เวลาโกรธนี่เห็นช้างตัวเท่ามดเป็นคนที่ระวังรักใครรักจริงให้ใจจริงน้ำใจนี่มาก่อนเลยสัจจะมาก่อนคดโกงคนไม่เป็นตามตำราก็บอกว่าสิทธิการยะถ้าไม่ได้เกิดวันเสาร์ผู้นั้นตกในนาคนามธาตุไฟนะครับโทสะแรงกล้าครับจะเสียเพราะเรื่องอารมณ์ตัวเองเรื่องปากตัวเองตรงนี้ต้องระวังนะครับคนวันเสาร์เป็นคนอารมณ์ฉุนเฉียวง่ายแต่เป็นคนมีจิตใจกล้าหาญมีศรัทธาดีรักใครรักจริงเชื่อใครแล้วหัวปักหัวปั๊มแต่เชื่อยากนะคนวันเสาร์เป็นคนมีเพื่อนฝูงมากหน้าหลายตาหาเงินได้คล่องเมื่อแรกเกิดนั้นบิดามารดาเนี่ยมักจะทะเลาะกันเหมือนจะเกือบเลิกกันหรือเลิกกันไปเลยนะฮะก็เรียกได้ว่ามีเหตุจะต้องกระทบกระเทือนกันนะครับภายหลังจึงจะเป็นปกติสุขคนวันเสาร์นี้ให้สังเกตตัวเองเลยครับคุณจะมีตำหนิไฝปานในกายนะครับในวัยเด็กหรือวัยรุ่นนะฮะระวังจะจมน้ำตกที่สูงหรือถูกสุนัขกัดคนแก่วันเสาร์ถ้าเป็นชายบวชเป็นสมณะดีมากหรือมาทางสายธรรมะเนี่ยดีมากเลยนะครับถ้าเป็นสตรีสามีก็จะรักใคร่แต่อาจจะต้องผ่านการเสียใจเรื่องความรักมา 2-3 ครั้งอายุได้25 ปีจะได้พบเรื่องถ้อยความจากคู่ครองคนรักหรือถูกใส่ความจนต้องโยกย้ายอายุ30 ปีมักจะมีเรื่องทะเลาะวิวาทอายุพ้น30 ปีขึ้นไปจะได้รับความสุขบังเกิดทรัพย์สินเงินทองเพิ่มขึ้นเป็นลำดับตั้งเนื้อตั้งตัวได้ใน40 ปีขึ้นไปครับเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับชาติกำเนิดในอดีตชาติของคนที่เกิดทั้ง7วันพร้อมทั้งวาสนาตามตำราเทพบัญญัติด้วยนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ท่านนะครับถ้าท่านชอบคลิปนี้นะฮะกดไลค์กดแชร์ให้กับกริดคอนเฟิร์มด้วยนะครับฝากกดติดตามเป็นโพสต์ก่อนด้วยนะครับอยากดูดวงกริดคอนเฟิร์มโทร 901111230 นะครับและฝากอุดหนุนนาฬิกากริดคอนเฟิร์มด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับกิจ Confirm Watch นาฬิกานำโชคก็ออกโมเดลใหม่มาแล้วนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่มีชื่อที่เป็นมงคลมากเรียกว่ารุ่นโคตรเศรษฐีนะครับ ต้องบอกท่านเลยนะว่าตอนนี้เหลือเพียงไม่ถึง 200 เรือนแล้วเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรีบจับจองเลยนะครับ นาฬิกานะครับเป็นระบบ automatic แบบ complication เลย คือสามารถบอกวันที่เดือน ปี ชั่วโมง นาที วินาที สัปดาห์ โดยมีระบบปฏิทินแบบสมบูรณ์แบบ มีพลังสำรอง 48 ชั่วโมงนะครับ พร้อมทั้ง tourbillon นะฮะออกแบบเป็นแชกงหมิวที่ตำแหน่ง 6 นาฬิ